ธรรมบทภาคแปด พระมณวัควรรณนาเรื่องพระสารีบุตรเถระข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภพระสารีบุตรเถระ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ายัมหาธัมมังวิชานยะเป็นต้น พระสารีบุตรเคารพในพระอัสสชิผู้อาจารย์ ได้ยินว่าพระสารีบุตรนั้นจำเดิมแต่การที่ท่านฟังธรรมในสำนักของพระอัสสชิเถระแล้วบรรลุโสดาปัตติผล สดับว่าพระเถระย่อมอยู่ในทิศใดก็ประคองอัญชลีไปทางทิศนั้นนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้นแล ภิกษุทั้งหลายกล่าวว่าพระสารีบุตรเป็นมิจฉาทิฏฐิจึงวันนี้ก็เที่ยวนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่ดังนี้แล้วกราบทูลเนื้อความนั้นแด่พระตถาคต พระศาสดารับสั่งให้เรียกพระเถระมาแล้วตรัสถามว่าสารีบุตรไหนว่าเธอเที่ยวนอบน้อมทิศทั้งหลายอยู่จริงหรือ เมื่อพระเถระกราบทูลว่าพระเจ้าข้าพระองค์เท่านั้นย่อมทรงทราบความเป็นคืออันนอบน้อมหรือไม่นอบน้อมทิศทั้งหลายของข้าพระองค์ดังนี้แล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายสารีบุตรย่อมไม่นอบน้อมทิศทั้งหลายแต่เพราะความที่เธอฟังธรรมจากสำนักของพระอัสสชิเถระแล้วบรรลุโสดาปัตติผลจึงนอบน้อมอาจารย์ของตนเพราะว่าภิกษุอาศัยอาจารย์ใดย่อมรู้ธรรม ภิกษุนั้นพึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพ เหมือนพราหมณ์นอบน้อมไฟอยู่ฉะนั้น ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า บุคคลพึงรู้แจ้งธรรมอันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วจากอาจารย์ใด พึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพเหมือนพราหมณ์นอบน้อมการบูชาเพลิงอยู่ฉะนั้น แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าอัคคิหุตังวะความว่าบุคคลพึงรู้แจ้งธรรมอันพระตถาคตประกาศแล้วจากอาจารย์ใดพึงนอบน้อมอาจารย์นั้นโดยเคารพเหมือนพราหมณ์นอบน้อมการบูชาเพลิงโดยเคารพ ด้วยการบำเรอด้วยดีและด้วยกิจทั้งหลายมีอัญชลีกรรมเป็นต้นฉะนั้น ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แล เรื่องพระสารีบุตรเถระจบ